ลวกหมู ระดับหนึ่งก่อน เอาน้ำร้อนลวกเนี่ยแหละล้างกลิ่นมันเพราะหมูบ้านนี้กลิ่นแรงมาก ใครก็รู้ เครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูเราจะมาผัดปรุงรสก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยมาตักใส่หม้อต้มสุกๆเต้าหู้เราก็จะไปทอดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปต้มมันจะเละ เต้าหู้น้อยไปหน่อยต้องมาอีก ใส่ไข่ด้วย ไข่ไม่ดำ เดี๋ยวได้ที่แล้วเราค่อยเติมเต้าหู้ลงไปเต้าหู้ใส่ที่หลังนะ ก็จะทอดระดับหนึ่งให้มันได้ texture หน่อย ใส่ จะมาก แต่เส้นไม่ไม่ work อะ หรือว่าเรานึ่งนานไปนี่เมื่อกี้เกือบเละไปแล้วนะแต่เรารีบเอาน้ำมันคลุกไว้ก่อน เอาน้ำมันสตาร์ฟมันไว้ก่อน บ้านเราเรียกจี้แฉ่งฝันนะจี้แฉ่งจี้ไม่รู้คืออะไรแต่แฉ่งฝันก็คือแป้งยาวๆเนี่ยแป้งเส้นยาวๆตอนนี้เรากลัวไม่อิ่มก็เลยนึ่งเส้นหมี่ไปด้วย สมัยเด็กๆเรากินแค่ใส่แค่ถั่วงอก กับกระเทียมก็ กับซีอิ๊วดำก็อร่อยแล้วไม่มีเครื่องอะไรแค่นี้แล้วก็โรยด้วยปางโกนิดนึง ปางโกกรอบ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องมีทรงเครื่อง ทรงเครื่องของเราก็เนี่ยค่ะเต้าหู้ หมูสามชั้น แล้วก็ไข่ลงไปนิดนึง ก็ได้เป็นทรงเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาสักจานเป็นยังไง จี้แฉ่งฝัน ใช้มือหน่อยนะ จริงๆตัดเป็นหลอดแต่เดี๋ยวเรากินว่ามันเป็นหลอดมันจะไม่เหมือนเนาะ อืมอ่ามาต่อมาตามด้วยถั่วงอก เทียมเจียวนิด
อืมเนี่ยนะนี่ ตอบแทนเลยเดี๋ยวมีคน
นี่ ชามเท่าไหร่ดีเนี่ยนี่มันยังไม่ดำนะเนี่ยเสียดาย มันต้องดำกว่านี้เนาะ ขาวไปหน่อย เนี่ยเต้าหู้ แค่นี้ก่อนมาต้นหอม เมื่อกี้กระเทียมมันนะแหว่งบน ดูดำเดินนั่น อุ้ยไม่หน่อยแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรหน่อยเลยสักอย่างเดียว
เสร็จแล้วค่ะแต่รอด